ฝ่ายพัฒนากิจการเพื่อสังคมมหาวิทยาลัยศิลปากร ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุน เช่าบูชาเหรียญพระพิฆเนศมหาวิทยาลัยศิลปากรรุ่นที่หนึ่งจากโครงการศิลปากรเราไม่ทิ้งกัน โดยได้ยอดทุนสนับสนุนการศึกษาทั้งสิ้น ห้าแสนห้าหมื่น บาท ทั้งนี้ขอให้นักศึกษาผู้ที่ได้รับทุนการศึกษานำเงินทุนดังกล่าวไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ หนูเป็นนักศึกษาที่ได้รับทุนการศึกษานะคะ อยากจะขอบคุณกับผู้สนับสนุนทุนแล้วก็ทางมหาวิทยาลัยนะคะ ที่จัดโครงการดีๆมาให้กับนักศึกษาค่ะ ทุนที่ได้รับนี้นะคะ จะนำไปต่อยอดให้เกิดประโยชน์ค่ะ เนื่องจากว่าครอบครัวได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากนะคะ
ก็ตั้งแต่เกิดโควิดทำให้ทางบ้านผมเจอผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจอย่างรุนแรง ผมอยากขอบคุณมหาลัยและผู้ให้การสนับสนุนที่ทำให้ผมได้รับทุนนี้เพื่อแบ่งเบาภาระของครอบครัวขอบคุณครับ
ขอขอบคุณมหาวิทยาลัยศิลปากร และผู้ให้การสนับสนุนทุนในการศึกษาในครั้งนี้นะคะ หนูรู้สึกเป็นเกียรติมากเลยค่ะ ที่ได้รับทุนในการศึกษาครั้งนี้ หนูจะนำทุนการศึกษาครั้งนี้นะคะ ไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตั้งแต่สถานการณ์โควิดมานะคะ ทางบ้านของหนูก็ได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากนะคะ ทุนนี้ถึงจะไม่มากไม่น้อยแต่ก็ช่วยต่ออนาคตทางการศึกษาของหนูได้ค่ะ